สวัสดีครับไก่วรายุฑมิลินทจินดานะครับ วราวิลล์ครับเปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆสนุกสนุกเปิดร้านกาแฟ ร้านขนมเค้ก มาชิมมาชมมาดื่มวิวสวยๆบรรยากาศดีๆแล้วก็อาหารอร่อยๆกาแฟซึ่งประดิษฐ์เองเอาทุกอย่างมาบวกกันเองจนได้เป็นสูตรของตัวเองจนเป็นกาแฟของตัวเองค่ะ ก็ต้องเลือกเจนไอซ์นะคะเพราะว่าเป็นการทำน้ำแข็งที่เร็วได้คุณภาพแล้วเป็นน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ก็สามารถจะบอกกับทุกคนได้ว่าน้ำแข็งเราทำเองจากน้ำที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เอาน้ำแข็ง อะไรอะไรมาให้ คนอื่นทานแต่อันนี้เป็นน้ำแข็งที่เราทำเองผลิตเองแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยต้องเจนไอซ์ค่ะ